นขวดตั้งรับไปเลยพิซซ่าหนึ่งชิ้น
เย่
มาให้เธอเริ่มก่อน
Lady
<laughs> มา โอ้
Lady first
คอยดูคอยดู
ไม่ได้แน่
ของแท้ของแท้
โอ๊
เฮ้
ย
ย
แก
<laughs> โอ้โหบอกเลยของแท้
อื
อืม
ม
ดมดิ อือ
ฮึ
ต่อให้โยนเลยต่อให้ ขอกินก่อน
โอ๊ย แกฉันจะได้ไหมอ่ะ โอ๊ย
โอ้ย
มาครับพิซซ่าครับ พิซซ่าครับ
ฝากไว้ก่อนอันหนึ่ง
ต่อไว้ก่อนเหมือนกันหนึ่งอันแล้วนะ
อ้า เอาดิโยนดิ โอ้โหอร่อยเกิน
เอา
อือหือ
พิซซ่าต้องเป็นของฉัน
โยนแบบนี้ อดกินน้องเอ้ย เฮ้ยเกือบ เฮ้ย
เอ้ยเกือบไปแล้วนะฮัลโหล
อุ้ย เฮ้ย สองชิ้นเท่ากันวะ ไม่ยอมไม่ยอม
สองสองแล้วนะสองแล้วนะ
เอ้ย
สาม
มันจะตั้งแล้ววะ
ชิ้นสามต้องมา
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยเราก็ทำได้เหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย
เอ้ยมันตั้งแล้ววะลูก
เอ้ยเอ้ย ชิ้นที่สามต้องเป็นของข้า
อือหือ
โอ้ย
ใกล้จะหมดแล้วอ่ะทุกคน
เอ้ย
โอ้โห โอ้โหมันแค่นิดเดียวอ่ะ
หนึ่งสองดูนะ
เฮ้ยนี่นี่ดูดูทุกคนเทคนิค
ไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้ฉันบอกแล้ว
มันตั้งแล้วอ่ะ พื้นไม่เสมอทุกคน
อ่ะดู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 
<laughs> อ่างอีก เอ้ย ดูอะไรอย่างนั้นนี่ดูของพี่หนู หนู พื้นไม่เสมอทุกคน
ดูนะคะดูนะคะดูนะคะ
<laughs> ดูดูพี่ดูพี่ นี่สามชิ้นฮะหมดยัง นี่ของเขานี่ของเขานี่ของเขา
ของของสองชิ้นอีกชิ้นหนึ่ง
ไอ้ของเธอสองชิ้น เหลือชิ้นเดียวสุดท้ายทุกคน
ฮึ เฮ้ย
มา ปิดจ็อบเลยไม่ต้องพูดเยอะ โอ้ยสามชิ้นครับมันนอน เรียบร้อยครับ
โอ้ย
วิ่ง
เอ้าแกอยู่ของเขาด้วยนะ